ชื่อนกตะวันนะครับ สีเหลืองอ่า สีเหลืองนะครับสีเหลือง
ก็ลงแล้ว
อ่า สีเหลืองเราก็จะไป นั่งแถว สาม เอ นะครับ แถว สาม เอ นะครับ สาม เอ เราก็จะมุ่งหน้าสู่กรุงเทพมหานครนะครับ เราก็เดินกันอย่าง ช้าๆนะครับ เดินกันอย่างช้าๆเหนื่อยก็พัก อ่าวันนี้ก็ขอลงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ